ผิวมะกรูดค่ะมะกรูดแห้งค่ะ อ้าวเส้นละหนึ่งลูกหนึ่งลูกนะคะหนึ่งลูกสองลูกค่ะหนึ่งลูกนิ้วโป้งสองลูกค่ะ แห้งแล้วจ้าพร้อมเก็บแล้ว เอาเก็บไปใช้หน้าฝนนะคะหอมหอมค่ะ แต่คนเกษตรเอาไว้ตรงหัวเตียงนะคะ การอับชื้นและเป็นสปา ตอนกลางคืนนอนหอมโอ้ย คลายเครียด โอเคโอ้นี่ ได้หนึ่งถุงหิ้วเต็มๆเลยจ้า โอ้ต้นมะกรูดเนี่ยมานี่ปื้มปื้มมะกรูดหลายดก ช่วยกันทำมา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คนเกษตรจะพาเพื่อนๆมาเก็บมะกรูดนะคะ ไปตากแห้งค่ะ เก็บเลือกเอาลูกที่มีผิวหยาบๆขรุขระมากๆนะคะ แล้วบีบดู น้ำผิวมันจะ นิ่มๆค่ะ มันแสดงว่ามันแก่จัด ถ้าปล่อยทิ้งไว้ มันก็จะร่วงหล่นลงพื้น ดิน
หั่นตากแดด เก็บสมุนไพรไว้ใช้หน้าฝนไล่ยุง ดีใช่งัด ส่วนน้ำมันก็บีบไว้ล้างห้องน้ำ ทำน้ำยาอเนกประสงค์น้ำยาล้างจานก็ได้ แล้วแต่
อือหือกลิ่นฉุนมาก
โอ้โห มัน ละออง
อือหือ
หนึ่งลูก โอ้ยขาดจ้อย มันไอเราแกะสดๆมันจะไม่ค่อยเหนียว แต่ถ้าไม่อยากให้มันขาด ไม่ต้องระมัดระวังมากก็ให้มันลืมต้นสักสองสามวันค่อยมาลอกแบบนี้ ปอกเปลือกเหมือนแม่ทำมันจะง่ายขึ้น เอ้ยตัวนี้ระวังนะ ใครมีบาดมีแผลนะ โอ้โห โดนน้ำมันแสบ
แซ่บ
แล้วก็ ถ้าติดในมือนี่อย่าไปป้ายจมูกมันจะทำให้ไหม้แล้วก็เบิร์น โอเคค่ะเป็นไงได้กลิ่นน้ำมันระเหยอยากจามไหม
อืม
ตากแล้ว ลูกหนึ่งที่เรา นี่แหละ ลูกหนึ่งค่ะ ที่เรา ให้ลอกเปลือกออก แดดแรกค่ะ แดดเดียวค่ะ ตอนนี้หนึ่งแดด ตากไว้ เป็นสมุนไพรเฮ็ดกับข้าวก็ได้ค่ะ แต่ คนเกษตรจะไว้ไล่ยุงหน้าฝนจ้า หรือทำลูกประคบอืม ผิวมะกรูดค่ะ มะกรูดแห้งค่ะ อ้าว เส้นละหนึ่งลูกหนึ่งลูกนะคะ หนึ่งลูกสองลูกค่ะ หนึ่งลูก นิ้วโป้งสองลูกค่ะ แห้งแล้วจ้า พร้อมเก็บแล้ว เอาเก็บไปใช้หน้าฝนนะคะ หอมหอมค่ะ แต่คนเกษตร เอาไว้ตรงหัวเตียงนะคะ เออ เป็นสปาค่ะ นอนกลางคืนมาก็ได้กลิ่น ได้กลิ่นค่ะ ได้กลิ่น ได้กลิ่นของมะกรูดหรือ มะกิ้ว ทางภาคเหนือค่ะ มะกรูดภาคกลาง มะกิ้ว ภาคเหนือ อีสานเฮา มะกรูด อืม ทำง่ายๆค่ะ หอมหอมกลิ่นมันออกแม่จะไปไว้ตรงหัวนอน อ่ะ มัด มัดไว้ตรงหัวนอนลักษณะนี้แหละจะกลิ่น ไอไอ กลิ่นของ มะกรูด มันออกมา ป้องกันการอับชื้น และเป็นสปา ตอนกลางคืนนอนหอม โอ้ย คลายเครียด โอเค โอ้ นี่ ได้หนึ่งถุงหิ้วเต็มๆเลยจ้า